ประตูแห่งความตายเปิดออกแล้ว พวกเขาออกมากันแล้วครับ ขอโทษด้วย ที่ทำให้ทุกคนต้องรอ ผู้นำตระกูลผู้นี้แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆครับ ถึงแม้ว่าเขาจะออกมาเป็นคนสุดท้าย แต่เขาก็ยังสามารถดึงดูดสายตา ข้าฝากดูแลท่านพี่เจียงซีด้วย เจียงซี เจ้าบาดเจ็บหรือ ไม่ ข้าเป็นอะไร ข้าแค่เหนื่อยมากไปหน่อยเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องกังวล เช่นนั้นหรือ หากเจ้ารู้สึกไม่ดี ให้บอกข้าทันทีเลยนะ เทียนหลง เขาดูไม่ค่อยเหมือนกับคนที่เพิ่งโดนวางยาไปเลยนะ พวกเขาไม่สามารถรักษาพิษได้ตนเองได้แน่ ข้าคิดว่าหนึ่งในพวกเขาจะต้องติดพิษเป็นแน่ เจ้าบอกว่าประตูแห่งความตายคือประตูที่ยากที่สุดไม่ใช่หรือ เหตุใดเขาจึงยังมีชีวิตอยู่ บ้าชะมัด เขารอดจากแผนการและกับดักของข้ามาได้ตลอด เป็นคนที่โชคดีจริงๆ ฮะ เป็นพวกตายยากจริงนะ ถึงก็ผ่านประตูแห่งความตายมาได้แบบนี้ เจียงติง หุบปาก คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์พูดกับข้า เจียงติง เจ้า การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ข้าไม่พูดมากหรอกนะ ข้าจะให้ตัวเลือกเจ้าสองอย่างคือ เจ้าจงออกไปพร้อมกับรักษาชีวิตของเจ้าเอาไว้ และบอกเหตุผลที่ทำให้ข้าไม่ฆ่าเจ้ามาซะ เป็นไปได้ยังไงกัน นี่เขารอดพ้นจากพิษได้จริงๆงั้นเลย หรือไม่เจ้าก็ระวังคอของเจ้าไว้ให้ดี ก่อนที่ข้าจะฟันมันทิ้งซะ และแล้วพวกเราก็มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้ว มีผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านถึงรอบนี้ทั้งสิ้น แปด คนครับ และกฎสำหรับการแข่งขันในรอบสุดท้ายนี้คือ การต่อสู้แบบไม่เลือกครับ ซึ่งก็หมายความว่าจะไม่มีกฎข้อห้ามเลือกวิชาเทคนิคที่ใช้ หรือแม้แต่อาวุธก็เช่นกัน หรือชีพจรโลหิตของผู้ใดที่สามารถนำมาต่อสู้ได้ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน หากไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หรือหลุดออกจากสนามประลอง ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที ดังนั้นผู้เข้าแข่งขันทุกคนจงเตรียมตัวให้พร้อม เทียนหลง ข้าจะจัดการพวกมันทุกคน และส่งเจ้าไปอยู่บนจุดสูงสุดให้เอง การประลองรอบนี้จะไม่มีกฎลงโทษใดๆ แน่นอนว่าแม้จะทำให้คนอื่นตายก็ได้เช่นกัน นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ที่จะยืนหยัดเป็นคนสุดท้าย เจียงติงไม่ได้อ่อนแออย่างที่เราคิด เจ้าน่าจะเห็นพลังของเขาในตอนนั้น เจียงซี เจ้าเป็นอะไรหรือ ดูเจ้าไม่ค่อยปกติเลยนะ เจ้านี่น่ารำคาญจริงๆ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าแค่เหนื่อยมากไปเท่านั้น กฎนั้นชัดเจนว่าทำให้เทียนหลงได้เปรียบ ข้าต้องใช้ประโยชน์จากมัน ข้าไม่สามารถปล่อยให้ท่านพี่เจียงซีและท่านพี่หยางเผชิญหน้ากับเขาได้ แผนผังเสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้นหากเกิดการต่อสู้ขึ้น ข้าจะต้องหยุดไม่ให้เกิดการสูญเสียไปมากกว่านี้ เช่นนั้นแล้วพวกเรามาเริ่มการประลองในรอบแรกกันเลย การประลองในคู่แรกได้แก่เจียงซีและเจียงเฉวีย เจียงซี เจ้ายอมแพ้ได้นะ หากว่าเจ้ารู้สึกไม่ดีนะ ข้าเห็นด้วย เจียงเฉวียรอดมาจากประตูเชิงเพียงลำพังได้ แสดงว่านางต้องแข็งแกร่งมาก ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าควรเชื่อในตัวข้าหรอกหรือ ข้าว่าอย่าฝืนดีกว่านะ ข้าไม่สามารถปิดบังมันได้ แม้ว่าข้าจะระงับพิษ แต่พวกเขาก็สามารถมองเห็นสัญลักษณ์ที่หน้าผากของข้าได้ ข้าไม่สามารถทำให้เจียงติงเป็นห่วงข้ามากเกินไปกว่านี้ ข้าแค่ปล่อยให้เจียงเฉวียชนะไป ข้ามีความสัมพันธ์อันดีกับนาง บางทีข้าอาจจะคุยกับนางได้ หากพวกเขาไม่เป็นอะไรจากพิษแล้วก็ พวกเราลำบากแน่ เทียนหลงเจ้าไม่ต้องกังวล เจียงเฉวียไม่มีพ่อแม่คอยสั่งคอยสอนมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นนางจึงเป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยม ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเหตุผลบางอย่างแล้ว นางฆ่าเธอได้แน่ น้องเจียงเฉวียเจ้าโตขึ้นมากเลย ตั้งแต่ที่เราพบกันครั้งล่าสุด น้องเจียงเฉวียข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้ว จะให้เป็นการดีหากเจ้าช่วยเรียกชนะข้า เจ้ากำลังโอ้อวดอยู่หรือ เจ้ามีทุกอย่าง แต่เจ้าก็ยังมาขอข้าอีกงั้นหรือ นางสามารถสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ทันทีแบบนี้ไม่ดีแน่ หากข้าฝืนใช้ชีพจรโลหิต จะทำให้พิษกระจายไปทั่วร่างกายอีกครั้ง นี่เจ้าอ่อนแอขนาดนี้เลยหรือ ท่านพี่เจียงซี เจียงซี มงกุฎน้ำแข็งถูกทำลาย พิษกำลังแพร่กระจายอีกครั้ง ข้าทำได้ พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่ง ปล่อยข้า อย่านะ อย่ามองข้านะ พิษเหรอ ท่านพี่เจียงซีติดพิษ เป็นไปไม่ได้ พิษนั่นมัน ข้าไม่สามารถระงับมันได้อีกต่อไป มันกำลังปรากฏขึ้นแล้ว ข้ายังตายไม่ได้ อย่างน้อยข้าจะต้องจัดการเทียนหลง น้องเจียงเฉวียทำไมเจ้าถึงมองข้าด้วยสายตาเช่นนั้น เจ้าไม่ต้องกังวล นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้า น้องเจียงเฉวีย เจียงติง ข้า ท่านพี่ เจียงซี ข้าไม่สามารถอยู่ข้างเจ้าได้อีกต่อไปแล้ว ข้าจะใช้ชีพจรในหูของข้าผนึกหัวใจของนางเอาไว้ก่อน แล้วค่อยทำการขจัดพิษอีกครั้ง ไม่ เจ้าทำไม่ได้หรอก เมื่อสัญลักษณ์พิษปรากฏขึ้น แสดงว่ามันสายเกินไปแล้ว นางอาจจะต้องเสียชีวิตด้วยพิษเช่นเดียวกันกับพ่อของนาง พวกเราจะรู้ได้อย่างไรหากว่าพวกเรายังไม่ลอง พวกเราจะอยู่เฉยๆอยู่ตรงนี้โดยที่ไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ ข้าไม่ยอมปล่อยท่านพี่เจียงซีตายไป โดยที่ข้าไม่พยายามอะไรเลยเด็ดขาด นี่ข้า ทำอะไรผิดไปงั้นเหรอ เจียงเฉวยแม้ว่าเจ้าจะอิจฉาเจียงซีแต่เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์วางยาพิษนาง ไม่ไม่จริงอย่าไปเชื่อเขานะ เขาโกหกข้าไม่ได้เป็นคนวางยานาง พิษ พิษเหรอนี่นางใช้พิษที่รุนแรงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ นางช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก นางโจมตี และนางก็ใช้พิษกับคู่ต่อสู้ของนาง ใช่นางเป็นคนที่โหดเหี้ยมที่สุด เฉียนโต้กลับไปเอาเหล้าผีบานมา ข้าจะไปรอเจ้าที่ทางเข้าสนามประลอง ท่านปู่ท่านบ้าไปแล้วงั้นเหรอพวกเราไม่เคยเปิดมาซะด้วยซ้ำ แต่ว่าท่านกลับจะใช้มันกับคนแปลกหน้าเช่นนี้เหรอ จงรีบไปเอามาตามที่ข้าพูด ทุกวินาทีที่เจ้ามาช้า ข้าจากนิ้วของเจ้าทีละนิ้วทีละนิ้ว เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดหรือไม่ ครับท่านปู่ นี่ข้าใจดีกับเขามากเกินไปหรือเปล่านะ ปีศาจที่ชั่วร้ายเช่นนี้ สมควรที่นางจะถูกตัดสิทธิ์ใช่ออกไปให้พ้นนางปีศาจออกไปออกไป ไม่นะไม่ใช่ข้านะ ข้าไม่ได้เป็นคนวางยานาง เทียนหลง เจ้าช่างสุดยอดจริงๆที่สามารถวางยานางได้สำเร็จนะ และยังสามารถใช้เจียงเฉียปกปิดตัวตนของเจ้าได้อีก โชคร้ายของนางที่เป็นคู่ต่อสู้กับเจียงเฉีย ข้ากลัวว่าพอเจียงติงรู้ว่าเจียงเฉียถูกพิษได้อย่างไร เมื่อนั้นข้าคิดว่าเขาคงจะหมดกำลังใจต่อสู้หากว่าเขาได้เห็นเจียงเฉียตายต่อหน้าต่อตาน่ะ ถ้าหากว่าเขาอยากจะฝืนต่อไปก็เป็นได้แค่การยืดเวลาออกไปเท่านั้น ข้าไม่คิดว่าเขาจะยังสงบจิตใจหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น บ้าชะมัดทำไมพิษถึงไม่ถูกสกัดล่ะ พอได้แล้วสิ่งนี้จะทำให้เจ้าเสียเวลาเปล่า ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าข้า แม้ว่าจะมีวิธีรักษาแต่พวกเราไม่สามารถหยุดการเน่าเปื่อยของร่างกายของนางได้ พวกเราไม่มีความสามารถพอที่จะหยุดมัน ทั้งหมดมันเป็นเพราะข้า ฮ่าฮ่าฮ่านายน้อยคนนี้ช่างน่าเศร้า ไม่เพียงแต่พ่อแม่ของเขาตายจากไป ตอนนี้พี่สาวของเขาก็กำลังจะตายด้วยเช่นกัน ไม่หนำซ้ำนางยังต้องมาตายด้วยพิษเช่นเดียวกับพิษที่ฆ่าพ่อของนางอีกด้วย ท่านพูดถูกท่านพี่เจียงหยาง ช่วยพาท่านพี่เจียงซีไปหาหมอแทนข้าที ข้ามีสิ่งที่ข้าต้องทำ เจียงซีกำลังจะตาย เจ้ายังจะไปสู้ต่ออีกหรือ ไม่เพียงข้าเท่านั้นที่รู้ว่านางต้องการอะไร และไม่ว่าท่านจะพูดอะไร ข้าต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อยู่ดี ท่านพี่เจียงซีจะต้องไม่เสียแรงเปล่า ข้าจะต้องชนะในการประลองครั้งนี้ ข้าเจียงติงจะขอสู้พวกเจ้าทั้งหมดเอง เข้ามากันได้เลย
Crawl out of the hole you're in. Who you are is not who you've been. Now's the time to sink or swim. Will you fight the tide or get lost within? And I know you're feeling low, feel like you've lost control. But the darkness that you know, it's not your home and you're not alone. And all you've wanted was just so much more. This world has taken a hold. Don't let 'em get your soul. The silence, you feel it, cold as a winter storm. This world has taken a hold. Don't let 'em get your soul.